เสนอจ่าย 5,000 บาทให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมากมาย ล่าสุดที่กระทรวงการคลังก็มีกลุ่มการเมืองและประชาชนส่วนหนึ่ง มายื่นขอเรียกร้องขอให้รัฐบาลทำการจ่ายเงินเยียวยาให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี ซึ่งเช้าของวันที่ 20 เมษายนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางกระทรวงการคลังก็ได้เปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวว่า โดยในระยะแรกนี้ก็จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก่อน และในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิก การลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด ด้วยกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตน และการประกอบอาชีพตามที่ได้ทะเบียนทั้งนี้ ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือน เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ ในกรณีที่ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์ก็จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน 10,000 บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา 5,000 บาทของเดือนเมษาไว้ด้วย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2563 เป็นต้นมา ก็ได้มีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่องทุกวันทำการ ส่วนบรรยากาศที่กระทรวงการคลังก็มีประชาชนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยนายธีระเจียบุญโยก หัวหน้าพรรคคนงานไทย ได้เดินทางมาที่หน้ากระทรวงการคลัง เพื่อเรียกร้องถึงเรื่องกรณีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท พร้อมยื่นหนังสือให้กับตัวแทนของกระทรวงการคลัง โดยใจความสำคัญในหนังสือก็ได้ระบุว่า ขอให้รัฐบาลทำการจ่ายเงินให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี เพราะจะต้องมีสิทธิ์เรียกร้องเงิน 5,000 บาทเท่ากันทุกคน ไม่ว่าอาชีพใด ส่วนวิธีการก็ได้เสนอว่าให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน และสมุดบัญชีธนาคารเท่านั้น ไม่ต้องลงทะเบียนแก้ไขข้อมูลใหม่ พร้อมให้ทุกธนาคารจ่ายเงินไปก่อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วัน เมื่อผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามถึงจุดประสงค์ของการมารวมตัวกันในวันนี้ หลายคนก็บอกว่าต้องการคำตอบว่าใช้เวลาตรวจสอบนานแค่ไหน ไม่ใช่โกหกกันเรื่อยไป โดยกล่าวอ้างว่าเว็บไซต์ล่มไม่สามารถลงทะเบียนได้เลย รวมถึงคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นจะทำอย่างไร และขอให้ยกเลิกการประกาศเคอร์ฟิวปลดล็อกให้คนออกมาทำงาน โดยตะโกนเน้นย้ำว่าไม่กลัวโรคแล้วไม่กลัวตายเพราะจะอดตายแล้วสำหรับการเตรียมการของกระทรวงการคลังวันนี้ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยได้มาเตรียมการในพื้นที่โดยรอบและทำการปิดประตูกระทรวงทุกด้านสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ